มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นด,ดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะงวดวันที่16ธันวาคม2564เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ามตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเน้นๆเลยค่ะกับเลข3ตัวนะคะและก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะคะ วดวันที่16ธันวาคม2564ค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะอย่างคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหัวรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกําลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหัวรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ